สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาพบกับเอิญอารี นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ตำนานผีกะ ผีคุ้มตระกูลของชาวล้านนาให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ตำนานของผีกะตระกูล หรือผีกะได้กล่าวไว้ว่า ผู้คนชาวพื้นเมืองได้ซื้อกรวยดอกไม้ ซึ่งเป็นตัวแทนของผีกะจากพ่อค้าชาวลัว เพราะว่าต้องการให้วงตระกูลมีเงินทองมากขึ้น สอนให้ลูกหลานขยันขันแข็งทำมาหากิน อดทนทำงาน ไม่เลือกกินทุกอย่างที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นของหวานอาหารคาว อร่อยหรือไม่อร่อยก็กินได้ทั้งนั้น ด้วยนิสัยดังกล่าวผีนี้จึงมีชื่อว่าผีกะ ซึ่งกะมาจากคำว่าตะกละ เช่น คนขี้กะ หมายถึงคนตะกละ เจ้าของจะเลี้ยงผีกะไว้ในหม้อ ซึ่งวางไว้บนเพดาน โดยนำกรวยดอกไม้ที่ซื้อจากพ่อค้าชาวลัวใส่ไว้เป็นเครื่องสักการะบูชา ผู้คนที่เลี้ยงผีกะไว้เป็นผีประจำตระกูล ผีกะจะเฝ้าดูแลรักษาสมบัติให้เป็นอย่างดี ฉะนั้นต้องจัดหาอาหารเลี้ยงให้ดี อย่าให้อดอยาก เพราะหากเจ้าของเลี้ยงไม่ดี ผีกะจะออกหากินสิ่งสู่ชาวบ้าน เพื่อให้เจ้าของอับอายขายหน้า ลูกสาวตระกูลที่เลี้ยงผีกะจะถูกเรียกว่า สาวผีกะ ซึ่งผู้คนทั่วไปมักไม่กล้าแตะต้อง เพราะมีผีกะคอยคุ้มครอง ด้วยเหตุนี้เอง ผีกะก็จะเกรงว่าลูกสาวของเจ้าของบ้านจะไม่มีคู่ ผีกะจะทำเสน่ห์ให้ลูกสาวสวยดูดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาค่ำคืน ในสมัยก่อนผู้คนใช้ตะเกียง หรือคนล้านนาเรียกกันว่า ผางมัน เพื่อใช้ส่องแสงในเวลาค่ำคืน ในยามนี้เอง ผีกะจะแปลงร่างเป็นลิงเล็กๆสองตัว ตัวผู้จับอยู่บนบ่าซ้าย ส่วนตัวเมียจับอยู่บนบ่าขวา ในขณะที่ลูกสาวอยู่ปั่นฝ้ายหรือทำงานตอนกลางคืน โดยที่ผู้คนมักไม่เห็น ซึ่งลิงทั้งสองตัวจะช่วยกันเช็ดแก้มซ้ายขวาของลูกสาวให้สวยงามเล่นแสงไฟกลางคืน แต่งแต้มสายตาให้งามวาวสะท้อนแสงใต้ไฟ ด้วยเหตุนี้เองเรามักจะได้ยินว่า ตาสวยอย่างสาวผีกะ บางครั้งหนุ่มที่ไปจีบสาวต่างหมู่บ้าน โดยไม่ทราบว่าสาวที่ตนเองไปจีบตอนกลางคืนนั้นเลี้ยงผีกะ เมื่อเดินกลับใกล้ถึงบ้าน ก็จะมีนกฮูกตามมาส่งถึงบ้าน ก็จะทราบทันทีว่าสาวต่างบ้านที่ตนไปจีบนั้นเลี้ยงผีกะ หากหนุ่มรักจริงก็จะไปเที่ยวหาสาวในวันต่อๆไป แต่หากกลัวว่าจะเป็นเขยตระกูลผีกะ เขาก็จะหยุด ไม่ไปเที่ยวหาสาวบ้านนั้นอีกเลย หากชายใดตกลงปลงใจแล้วว่าจะแต่งงานกับสาวผีกะ ก็จะทำการสู่ขอ นำเงินค่าเสียผีไปใส่ผี แต่งงานกินแขกตามประเพณี เมื่อมาเป็นลูกเขยอยู่ด้วยกันกินข้าวครบเจ็ดไห ซึ่งหมายถึงอยู่บ้านและกินข้าวครบเจ็ดวัน บ่าวลูกเขยก็จะเป็นคนในตระกูลผีกะไปด้วย บางครั้งเจ้าของหรือลูกหลานเลี้ยงดูไม่ดี ไม่มีอาหารไหว้ผีกะ ผีกะก็จะเข้าสิงสู่คนที่มีผมหอม มีลักษณะเส้นผมหนาขึ้นอยู่ริมขวัญบนศีรษะ เป็นสื่อสิงสู่ตอนกลางคืน ในขณะหลับหรือง่วงซึม จะเคลิ้มฝันเห็นลิงกระโดดเกาะตัว และร้องละเมอโหยหวนเสียงกัดเสียงเย็น ทำให้ผู้คนต้องรีบไล่ผีกะออกจากร่าง อันที่จริงความเชื่อเรื่องผีกะนั้นมีมานานมากแล้ว ในหนังสือบางเล่มยังกล่าวไว้ว่า ผีกะเป็นผีที่เกิดจากการที่เจ้าเมืองไม่ชอบหน้าใคร ก็จะใส่ร้ายว่าเป็นผีกะ เพื่อให้ชาวบ้านขับไล่พวกเขาออกจากหมู่บ้าน ซึ่งคนในสมัยก่อน หากไม่ชอบหน้าใคร ก็จะใส่ร้ายว่าเป็นตระกูลผีกะ ซึ่งบางหมู่บ้านถึงกับขับไล่ครอบครัวผีกะออกไปจากหมู่บ้านเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับตำนานผีกะที่ได้รับฟังกันไป ซึ่งตำนานผีกะนี้เป็นข้อมูลคติชนประเภท Customary Folklore หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เอิญอาลีต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ